มันจะมีคนป่วย ฉุกเฉินนี่แหละคนหนึ่งแล้วมันมีไอ้เครื่องที่วัดชีพจรใช่ปะไอ้ที่มันดังติดติดติดอะแล้วผมแม่งเสือกหันไปตรงนั้นพอดีแล้วแม่งอยู่หน้าผมเลยผมคิดว่าแม่งเป็นของผมไงคือชีพจรมันจะไม่มีแล้วไอ้คนนั้นน่ะ <laughs> แล้วมันก็ถือโทรศัพท์เนี่ยแล้วมันก็ถือมีดข้างนึงไอ้เหี้ยที่เนี้ยผมหันไปเห็นแบบเฮ้ยมึงจะฆ่ากูเหรอเฮ้ยกูกูแบบเฮ้ยมึงอย่าเข้ามาใกล้กูนะมึงอย่าทำอะไรกูนะอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยผมเดินหนีไปตอนนั้นอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบ ตอนนั้นแบบมันจะคนมันจะตายเนาะคือแบบมันรู้อะเหมือนว่ามันจะตายแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วแบบแม่งน้ำตาไหลเลยพยายามแบบ แล้วก็แม่งเอาผมกลับไปนั่งในห้องน้ำเหมือนเดิมอีกเออแล้วแม่งก็เปิด
นี่ยังไม่ไปโรงพยาบาลอีกนะ
ยังไม่ไปตอนนั้นอ่ะคือมัน
เล่ามาให้ชั่วโมงแล้ว
<laughs>
อยู่บ้านเนี่ย
ยังไม่ได้ไปตอนนั้นมันเปิดมันเปิดฝักบัวเออมันเปิดฝักบัวเสร็จปุ๊บ แล้วแม่งก็หนาวอ่ะน้ำมันก็กระเด็นละอองน้ำมันก็กระเด็นโดนใช่ไหม แล้วแบบโอ้ยแบบตอนนั้นพยายามกลืนอ่ะปากก็ยังเคี้ยวมะนงมะนาวพวกอะไรเขียวเต็มปากหมดเลย ก็นั่งในห้องน้ำอ่ะไอ้เหี้ยแบบในสมองก็คิดเลยแบบทำไงกูรอดดีวะแบบคือพอมันจะตายไปแบบ แบบผมก็เลยบอกว่าถ้าถ้ารอดไม่ได้ในรถละละเลิกเลยแบบไม่ไม่เอาเลยเนี่ย เลยได้ตัดสินใจโทรไอ้ให้พี่เขาอะไปส่งโรงพยาบาล พอดีเขานั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้านเนี่ยเขาก็เลยวิ่งมา วิ่งมาดูว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเงี้ยแม่เขาก็มาจับถามว่าเป็นอะไรไปลงเดี๋ยวเขาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็เลยเรียกส่งผมโรงพยาบาลที ก่อนจะขึ้นรถใช่ไหมพี่ก็ถอยรถมาเขาขับเป็นแค่แบบเกี่ยวพวกออโต้พวกรถเก๋งอะไรเงี้ย เขาขับรถเกียร์กระปุกไม่ค่อยได้ไงแต่ยังดีแกก็ขับได้ตอนนั้นอ่ะ ไปถึงไฟแดงก่อนนะไปถึงไฟแดงไอ้แล้วผมแบบไม่หลุดอะไรก็ไม่รู้บอกพี่รถผมพอแรงอยู่พี่พี่ซัดได้เต็มที่เลยชนอะไรช่างมันขอให้ผมไปถึงโรงพยาบาลก่อน
ออกลูกรวย
เออไอ้เหี้ยพี่เขามาซัดเต็มปอกเลยตอนนั้นอ่ะรถอ่ะ กล่องตัดโมตัวไปหมดเลยตอนนั้น บอกพี่พี่เปิดพี่เปิดไฟเลี้ยวเลยตอนนั้นอ่ะคือบอกไอ้พี่เปิดไอ้นี่เลยเปิดแบบไฟฉุกเฉินเลยสิบล้อแม่งก็อยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วเพิ่งก็จะออกจากไฟเขียวไปใช่ไหมเออสิบล้อมันก็อยู่ข้างหน้าพี่ก็บอกว่าใจเย็นตอนนั้นเราใจไม่เย็นเลยแบบหมอ
เหมือนเราเราไม่ไหวแล้วอะ
เออเราไม่ไหวมันจะมันจะตายแล้วไงผมก็พยายามจับเงี้ยเมียผมก็จับผมนอนครับพี่ไอ้อะไรทีเนี้ยพี่ก็ขับแรงเกินอ่ะรถแม่งแม่งทีเนี้ยแม่งแบบเหมือนอาการแบบแบบเราไม่ทันได้ทั้งตัวเออแม่งเมารถด้วยเมาอันนี้เมามั่วไปหมดเลยตอนนั้นอ่ะไอ้เชื่อพี่ก็ขับโคตรแรงอ่ะเออ เราซัดไปถึงโรงพยาบาลโอ้ยเกือบตาย คิดว่าจะรอดหมอแม่งเอาผมขึ้นในนี่ไว้เอาขึ้นไอ้เปไอ้รถเข็นน่ะของโรงพยาบาลอ่ะแม่งเข็นผมผมไปไว้ในห้องฉุกเฉินแล้วแม่งก็ไม่ทำอะไรผมนะแม่งเข็นผมไปทิ้งไม่เฉย ไอเราก็คิดว่าเออนอนบนเปลแล้วหมอก็คงจะช่วยกูแหละแป๊บเดียวเดี๋ยวน่าจะรอดแล้วแหละไอ้เหี้ยทีนี้แม่งหนักกว่าเดิมอีกหมอแม่งเข็นผมไปนู่นน่ะในห้องฉุกเฉินแล้วมันบอกว่าผู้ป่วยชั้นซีอะไรสักอย่างนี่แหละ เออแล้วแม่งก็ไม่ช่วยผมนะตอนนั้นผมไม่ได้คิดเลยว่าเฮ้ยมันมันมีเคสฉุกเฉินมีอะไรเข้ามาไงเพราะคนจีนมันขี่รถไปชนสิบล้อหรืออะไรนี่แหละมันมีเคสฉุกเฉินอยู่ แล้วความคิดเราอ่ะหนึ่งนาทีแม่งเหมือนเหมือนหนึ่งปีสองปีเลยนะเว้ยกับความแบบความคิดตอนนั้นอ่ะ เออมันทรมานพี่แล้วตอนนั้นอ่ะพักหนึ่ง เหมือนผมเพ้ออะไรสักอย่างนี่แหละว่าผมก็ลุกขึ้นมาโวยวายด่าหมอ ตอนแรกอะมาผมเพ้อก่อนว่าอะไรแบบไอ้แม่กูน่าจะเลี้ยวรถกลับไปแล้วแหละน่าจะทิ้งกูแล้วนะกูน่าจะเป็นคนบ้าแล้วแหละเพราะผมได้ยินว่าผู้ป่วยชั้นซีน่าจะเป็นแบบว่าไอ้ผู้ป่วยแบบคนบ้าคนอะไรเงี้ยแบบพูดสติไม่ดีคนพูดไม่รู้เรื่องอะตอนนั้นนะ เมียกูน่าจะทิ้งกูแล้วแหละน่าจะไปหาผัวใหม่แล้วอะไรตอนนั้นไอ้เหี้ยแม่งคิดไม่ทั่วเลยเออ พักนึงผมแม่งลุกขึ้นมาเว้ยผมผมลุกขึ้นมาด่าหมอเลยผมบอกไอ้เหี้ยคนจะตายแล้วเนี่ยแม่งไม่ช่วยกูสักทีไอ้สัตว์ถ้ากูรอดไม่ได้กูจะเอาแม่งหมดทุกคนเลยไอ้เหี้ยห้องฉุกเฉินเนี่ยผมก็โวยวายผมด่าไปเลยแล้วนั่นน่ะบอกไอ้เหี้ยกล้องวงจรปิดกูก็มีอะไรเงี้ยพักนึงหมอแม่งวิ่งผมอะวิ่งมาเว้ยคิดว่ามันจะช่วยเว้ยแม่งจับผมนอนปุ๊บแม่งล็อกเลยไอ้กูไปแม่งเปแม่งล็อกผมหมดเลยไอ้เหี้ยแล้วผมก็นอนดิ้นอยู่ข้างบนอะเออมันไม่ช่วยผมสักทีคือแบบหายใจไม่ออกอะพักนึงอะมันจะมีคนป่วย ฉุกเฉินนี่แหละคนนึงแล้วมันมีไอ้เครื่องที่วัดชีพจรใช่ปะไอ้ที่มันดังติดติดติดอะแล้วผมแม่งเสือกหันไปตรงนั้นพอดีแล้วแม่งอยู่หน้าผมเลยผมคิดว่าแม่งเป็นของผมไงคือชีพจรมันจะไม่มีแล้วไอ้คนนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเว้ยชีพจรเฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูจะตายแล้วว่ะอะไรเงี้ยแบบคิดแม่งคิดไปทั่วเลยคิดตอนนั้นอะ โอ้จนแบบไอ้ไอ้จนพักนึงอะผมโวยวายแล้วทีนี้เขาวิ่งมาบอกไอ้รอสัก รอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึงอะไรเงี้ยเออ
แล้วได้ข่าวว่าไหว้เมียด้วยไม่ใช่เหรอ
เออผมผมออกไปไม่รู้อยู่ดีแม่งแม่งเป็นหาเลยแล้วอยู่ดีแม่งแบบมันควบคุมสติตัวเองไม่ได้อะคือแม่งแม่งลุกออกจากเตียงปุ๊บออกไปไหว้เมียเฉยเลยไอ้เหี้ยแม่งงงว่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบ
อ่า
เออ แล้วสภาพแบบว่าคือมะนาวแม่งเต็มปากเลยนะมันตรงน้ำตาลแล้วก็แบบใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวอ่ะไอ้เหี้ยละคนก็นั่งอยู่เต็มเลยคนคนที่เข้ามาโรงพยาบาลอ่ะเออแล้วผมออกไปปุ๊บพักหนึ่งเขาก็ล็อกผมเอาเอาเข้าไปนั่งที่เดิมเอาไปนอนแล้วก็ล็อกเลยทีนี้ไม่ให้ผมดิ้นอ่ะแล้วผมแม่งก็ยังดิ้นนะเว้ยดิ้นจนเปแม่งหลุดอ่ะเออตอนนั้นอ่ะ จนแบบหมอเขามามาช่วยมั้งเขาเป็น น่าจะเป็นคล้ายๆพวกกู้ภัยอ่ะนั่นแหละเขาแล้วนี่มันก็มีหมอมาฉีดให้ฉีดยาให้จิ้มปุ๊บแม่งโล่งเลยตอนนั้นอ่ะคือความคิดที่คิดไปเมื่อกี้แม่งหายหมดเลยนั่นแหละ โอ้ยตอนนั้นแม่งน้ำตาไหลเลยร้องไห้เลยแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม่น่าเลยว่ะอะไรเงี้ยแบบเออถ้าแบบรอดไปได้คือลดละเลิกเลยไม่ดูดเลยอะไรเงี้ย โอ้แม่งแบบตอนนั้นแม่งมันแม่งแบบน้ำตาไหลเลยหมอเขาบอกเป็นไงเขาบอกว่ามันทรมานไหมเขาบอกว่าที่หลังก็อย่าไปดูดนะอะไรเงี้ย แม่งหมอยังจะซักประวัตินะเว้ยตอนที่เอาเอาเข้าก่อนที่จะเข้าห้องฉุกเฉินอะ
เดี๋ยวคอแห้ง
ไอ้เหี้ย มันถามว่าคนพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนั้นอะแม่งคนแม่งเพ้อแม่งบอกว่าหมอถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรเป็นอะไรมาครับเป็นอะไรมาครับแล้วแบบใส่ชุดพยาบาลไอ้คนแก่ๆที่เขาชอบบอกกันว่าไอ้มันแบบห้องฉุกเฉินมันปากไม่ค่อยดีอ่ะ นั่นแหละผมไปเจอคนนั้นมาดีโคตรซวยเลยแม่งเข้าเวรกลางวันเลย ไม่มีอะไรแล้ว
ก็จบนะครับสำหรับ วินาทีเฉียดตาย
เขิน